โอ้ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่โอ้โห
ปกติก็กินใบไม่ใช่เหรอ
ไก่ย่างใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมอยู่ที่Lady Camp จังหวัดนราธิวาสนะฮะ ได้กลิ่นเหมือนหมึกย่างอะไรสักอย่างเลยว่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวไปถามกันดีกว่า แบหมึกย่างขายยังไงไป
30
อ๋อนี่คือทำแบบนี้เลยเหรอ อ๋อดูวิธีการทำอ่ะ วิธีการทำหมึก ไม่ต้องทุบใช่ไหม อ๋อเขาทำกันแบบนี้
ต้องแรง แรง
ต้องใช้แรงไปเลย ต้องทำให้เร็วใช่ไหม
ใช่ให้เร็วเราต้องเดิน เขาก็ต้องรู้ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวยาว โอ้ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่โอ้โห อยากลองทำดูอ่ะ แบบไหนแบบนี้เลยเหรอ ต้องถือไหม
ระวังมือด้วยนะระวังมือด้วย
นี่เหรอ
80แต่อันนี้
แล้วต้องดึงไหม
ต้องจับด้วย
ยังไงเนี่ย มันหลุดไหมแบบนี้ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม ระวังมือด้วย อย่าไปทำมือนะ
แต่ป้าพูดตัวนี้
ให้
แฟนทำก่อน
ต้องฝึกนะทุกคนไม่ฝึกทำไม่ได้นะ
เดี๋ยวกันเนาะ Ngaji dulu.
ต้องเรียนรู้ก่อน
ต้องเรียนรู้ก่อน
แม่ชำนาญมากเลย สลัดชามโตนะฮะ
I just came to say, I just came to say, I hope it's not too late. I hope it's not too.
เอาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมฮะดอกไม้กินได้ ดอกไม้กินได้อีก
อ๋อดอกไม้กินได้ อ๋อนี่จะได้ไหมนี่
แล้วก็กินเลยใช่ไหม
ใช่กินเลย
เดี๋ยวเรามากินให้ดู เป็นไง
มันแบบสมุนไพรอ่ะ
มีกลิ่นใช่ไหมแต่ละชนิดนั้นกลิ่นจะไม่เหมือนกันอันนี้มากันนี่
กันนี่
ดาวอยู่
อ๋อกินเอา จริงเหรอ Red bean sorrel แปลว่าอะไร
เรดสีแดง
red สีแดง
ไม่รู้
แปลว่า
โซโล่โซโล่
มันเห็นไหมมันมีลาย
อ๋อมันมีลายมันมีลาย
Merah tu, tak merah.
อ๋อ merah merah อ๋อ merah เนี่ย merah lah merah อ๋อ bismillah
เปรี้ยวไหม
อืม
ปกติก็กินใบไม่ใช่หรอ
ไก่ย่างใช่ไหม
<laughs>
ใช่
หญ้าที่เป็นแฉก
มาลองชิมดูเลย
กินแล้วกินแล้วให้คนอื่นว่า
จริงเหรอ
ถ้าแต่งขนมเค้กเนี่ย
อ๋อ
มันจะ
คือจะสวยใช่ไหม
ใช่ว่าดอกมันสีสด
ไอ้มอมีอะไรแนะนำไหม
ก็มันมีหลายโซนอันนี้เป็นโซน
หลายโซน
food truck ก็เป็นเบอร์เกอร์บัสคูแล้วก็อันนี้เป็นของ
เออ บัสคู
handmade ครับแล้วก็ดอกไม้กินได้
คือ
แล้วฝั่งนี้จะเป็น
ฟู้ด
food อาหาร
ร้านไหนอร่อยสุด
โอ้ทุกร้านเราคัดสรรมาแล้ว
เลมอนสุดยอดจริงๆ
หลายคนหลายคน <laughs> ทีมจัดหลายคน
<laughs> เอาชิมจัดเลยคุณ
มีแก๊งนาราริพับลิกก็คือเป็นแก๊งใหม่ก็คืออยากจะให้
นารา
เกิดเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ในนราธิวาสแบบเปิด open อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแก๊งแกลอแล้วก็มี
บ้านเราใช่ไหม
partner หลายคนเลย แล้วก็มีสปอนเซอร์หลักจะเป็นททท
ต่อใช่ไหมว่าจะมีต่อไปไหม
ถ้า มีคนสนับสนุนก็อยากจะให้จัดนะ
อ่าใช่ใช่
อยากให้มันมีงานแบบ
เรา
ชิคๆแบบนี้บ่อยๆ ก็จะได้แบบ คนนาราหรือว่าคนที่อื่นอาจจะได้เสพแบบ แบบนี้ก็จัดได้อะไรเงี้ยแบบกลุ่มเล็กๆอะไร
ได้ ใช่ใช่ คือกระตุ้นเศรษฐกิจของเราด้วย
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่บ้านเราหมดเลย
เนาะ ตรงนู้น
คือแบบนี้คือโซนด้านนอกเนี่ยจะเป็นโซนนาราริพับลิก
มา
คนทั่วไปมาเดินได้ แล้วก็จะมีโซนนู้น
อ่า ดู
แต่ว่าวันนี้เขาก็กลับแล้ว
กลับแล้วใช่ไหม
คือมันเป็นโซน lady
เลดี้เลดี้
ก็คือตามชื่องานเลย Lady Camp ก็จะเป็น
เลดี้แคมป์
ผู้หญิง แล้วก็จะมีเวิร์กช็อปแบบสอนการทำอาหาร ยิงธนู ศิลปะป้องกันตัวทำชุด
อ๋อ
กูรง แล้วก็eco print อะไรเงี้ย
อ๋อก็เดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศนิดนึงนะฮะแล้วก็ผมก็จะปิดคลิปละก็จะไปดูโซนอาหารนิดนึง ต้องอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ พาเที่ยวบ่อย ไป
ไปเลยครับ
เป็นแซนด์วิชเกาหลีนะฮะสลัดชามโตนะฮะ และนี่ไข่ไงครับ
กล่องใหญ่69ค่ะจะเป็นสอง
ของใหญ่ 19ใช่ไหม
ตามรูป
ตามรูปแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็กล่องเล็ก กล่องเล็ก39กล่องใหญ่69
กล่องขนาดนี้ฮะก็จะเป็นกล่องขนาดนี้ ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ปกติไม่มีหน้านะคะเราขายออนไลน์เปิดรับออเดอร์
แถวออนไลน์ อ๋อมีเพจหน้าร้านเนี่ย
มี
ถ้าสั่งซื้อจะสั่งทางออนไลน์อย่างเดียว
ได้
นี่ใช่ไหมตามชื่อนี้เลย นี่จะเป็นอักเกาะบางปู อักเกาะบางปูบางขายมากี่ปีแล้วบาง
ประมาณ20 ปีแล้ว
20ปีสามต่อจากใครครับ
สานต่อสานต่อ จากแม่ครับ
จากแม่ใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่ไหน
ร้านหลักอยู่ที่บางปูแล้วก็ ในเมืองสายมอ
เป็นมาใส่มอ
ที่กรีมาร์เก็ต
ที่มาร์เก็ต
แล้วก็ที่อันนี้คือออกบูธ
อ๋อบูตามอันนี้มางาน Lady Camp มันมีใช่ไหม
ตามงานใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
คือปกติก็จะขายตามงานเหมือนกันใช่ไหม
อ่าใช่ออกงานแล้วก็มีสาขาหลักแล้วก็สาขายะลา
ยะลาก็มียะลานี่อยู่แถวไหนไหมยะลา
อยู่ที่ตะเบาะ
อ๋อเดี๋ยวจะบอกถ้าใครอยากคนยะลาถ้าใครอยากกินอักเกาะนะ ของบางปูใช่ไหมก็ไปที่ตะเบาะได้มีขายโซนไหนของ
คนตะเบาะคือสายตะเบาะเลย
มีอยู่แถวตะเบาะเลยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ไปหาเอาเองแล้วกันนะ
นี่วิธีทำ
มาแล้วคิดมากอ่ะ
แป๊บนึงนะแม่
แป๊บนึง
ร้อนเลยอ่ะ ไม่ใช่
โอ้นี่กำลังอันนี้เลยบุงบุงแบบนี้เลย โอเคธรรมดา โอเคไปเดี๋ยวจะไปร้านเบรก
โอเคโอเคโอเค
โอเคทุกคนตอนนี้นะมันจะเป็นร้านลูกชิ้นจิสมี ปกติมีขายหน้าร้านไหมฮะ
ออกแต่บูธใช่ครับ
เอาแต่บูธ เอาแต่
แล้วก็มีเป็นแฟรนไชส์อะไร
แฟรนไชส์ด้วย
ใช่
สามารถซื้อแฟรนไชส์ขายมีขายแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
แฟรนไชส์นี่ของแบงค์เองใช่ไหม
อ่า
คือแบงค์เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ใช่ป่ะ
นี่เจ้าของ
เจ้าของใช่ไหม
นาราก็มีครับที่หนึ่งที่ไอ้อะไรแฮมสเตอร์ที่ยะกังอ่ะ
แล้วปกติอยู่ที่ไหน
อยู่หาดใหญ่ครับ
อยู่หาดใหญ่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อต้องลองชิมมาจากไกลนะ
อ่า
มาจากไกลแล้วต้องมาลองชิม
งานเองทำเอง
เนี่ยคือทำเองคือนี่
อันนี้ไม่เป็นพวกลูกชิ้น
อ๋อนี่ไม่ ลูกชิ้นทำเองใช่ไหม
ใช่
อ๋อคือปั้นมากับมือเอง
<laughs> ใช่ ทำเองไม่มีสารอะไรไม่มีสาร
ไม่มีสารอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีประโยชน์ด้วย
<laughs> ไม่มีประโยชน์ด้วยไม่ต้องกินได้ด้วยไม่ <laughs> มีประโยชน์
เอง
กันเองใช่ไหมถ้าผมจะซื้อแฟรนไชส์นี่คือคิดกันเองป่ะ
เอง
เองใช่ไหม เดี๋ยวจะลองชิมลองขอซื้อเลย
ชิมเลยชิมเลย
ชิมเลย เดี๋ยวต้องกินนะ ของอะไรต้องรอนะฮะ นี่มาดูชิมตากล้องถ่ายให้เลยฮะ โอ้ นุ่มมากเลยทุกคน อร่อยอร่อยลองกินดู โอ้คนเยอะมากเลยว่าอร่อยจริงๆ อย่างละ2 ชิ้นกี่บาทครับ 10 บาทใช่ไหม คือ อร่อยจริงๆนะทุกคนหมดเลยเนี่ย เที่ยงเลยฮะ ไป
โอเคครับไปบุหรี่
ได้ของกินแล้ว
part สองของเราก็ช่วงค่ำ
จากร้านนี้